Jazz GK ครับพี่ 1.5 RS สีส้มคันนี้นะครับ รถปรับราคาใหม่ครับพี่ เป็น RS ตัวแท้ตัวเดิมรถสวยเลย ตัวแท้ตัวเดิมรถสวยพี่ดูเหลี่ยมสันตัวรถดิ ปื๊ดมาอย่างนี้นะครับคันนี้ปรับราคาใหม่นะครับจาก 400,000 กว่านะครับ เหลือเพียง 399,000 บาท 399 รถเลขไมล์อยู่ 67,000 กิโลนะครับเป็นตัว RS แท้นะครับ มี cruise control สีพิเศษ RS ตอนนี้ผมเหลือ 2 คัน เหลือคันนี้กับสีดำนะครับ เหลือคันนี้กับสีดำนะครับสำหรับตัวที่เป็น RS นั่นเองนะ ถือว่าคันนี้สวยสมบูรณ์มากนะครับ Honda Jazz GK นะครับ วันนี้เอามาปรับราคาใหม่นะครับ กับ Honda Jazz 1.5 RS นะครับ ปี 2018 นะ สีส้มนะครับ ราคาเดิมอยู่ที่ 403,000 404,000 ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสนะครับปรับราคาใหม่ครับพี่เหลือ 399,000 บาท 399 ครับพี่กับ Honda Jazz GK ตัว RS นะครับ เลขไมล์อยู่ 60,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะ60,000 หรือ 70,000 ประมาณเนี้ยนะครับ คือจริงๆ ผมน่าจะไม่เคยถ่ายคันนี้แต่คลิปของบริษัทหรือคลิปสั้นผมเคยถ่ายไปแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยแบบเหมือนเอาช่องรถเก๋งกลับมาทำใหม่นะครับ เพราะว่ามันรถอะไรมาผมก็ต้องถ่ายนะครับก็คันนี้เป็น GK RS ปี 18 ราคาเหลือ 399 แล้วกันเนาะ Jazz GK ก่อนหน้านี้จะได้รับความนิยมค่อนข้างมากนะครับ ตอนที่ยังไม่มี Honda City Turbo เนาะแต่พอมี City Turbo ที่เป็น Hatchback มา Jazz GK ก็เริ่มถอยๆลงไป แต่จริงๆ เรื่อง body เรื่องการใช้งานมันดีกว่านะ เพราะว่ารถมันใหญ่กว่าและกว้างกว่านะครับ เครื่องยนต์1,500แต่แค่ไม่มีเทอร์โบแค่นั้นเองนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองก็พอๆกันนะเครื่อง1,500 NA นี่โลโก้ด้านหน้า RS นะครับ ไฟหน้าเป็น LED พร้อม Daytime Running Light แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็กระจังนี้เป็น RS นะครับ มีชุดแต่งด้านหน้านะ จะมีเฉพาะชุด RS นะ ตัวชุดแต่งตัวนี้ ถ้ารุ่น SV ตัว V ธรรมดามันจะไม่มีนะ คันนี้ก็ได้ล้อแม็กขอบ 16 นะครับ เป็น two-tone ปัดหน้าเงานะครับ รัดด้วยยางโยโกฮาม่า สังเกตชุดกันชนไหมชิดเลยนะครับ ให้ดูเต็มๆคันแฮชแบ็ก5ประตูนะ สีสวย ดูดีเป็นสีพิเศษนะครับ รถอยู่กรุงเทพมีนบุรีนะครับ ใครสนใจก็โทรได้เลย 096 535 5153 นะครับ Honda Jazz คือจริงๆ รถปรับราคาค่อนข้างหลายคัน โอ้โห เกียร์อีกแล้ว ตั้งนานไม่เจียเจียร์อีกแล้ว เดินเข้ารถด้วยนะครับ ติดฟิล์มเบอร์ 80 นะ คือเขาเหมือนกวนอะเอาจริง จริง ๆ ตรงนี้ไม่มีรถจอดนะ เราจะใช้ตรงนี้เป็น backdrop เดี๋ยวนี้เอารถมาจอดกักไว้ทุกวันนะครับนะบ่นนิดนึงนะครับก็พอรู้ว่าถ่ายคลิปก็เจียกันจังเลยมีล็อกความเร็วเนาะมี cruise control นะครับ มีเกียร์ paddle shift สองฝั่งนะคันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ6-7หมื่นประมาณนี้นะครับ แล้วก็หน้าจอ touch screen แอร์เป็น auto นะครับ ตัว RS นะครับ ตัวเบาะเนี่ยจะได้เป็นเบาะผ้านะครับ แล้วก็ตัวหลังคาจะได้เป็นสีดำนะครับ ต้องบอกว่าเบาะเนี่ยใหม่ๆ ตึงๆนะครับ ไม่มีฉีกขาดนะ คันนี้ก็มาพร้อมระบบเกียร์ CVT PRNDS นะครับสำหรับตัวเกียร์ ก็อัตราเร่งดีไหลลื่นนะครับ ราคาเดิม 455 วันนี้เหลือ 399,000 บาท พี่ได้ขับ Honda Jazz GK รถสวยเดิมบางสีสวยแบบนี้นะตัว RS ผมมีตอนนี้น่าจะเหลืออยู่แค่ 2 คันเหลือสีดำอีกคันหนึ่งคันสีดำคันนั้นราคา 419 ราคายังตึงอยู่นะรถปีเดียวกันแต่คันนี้ราคาปรับก่อนนะครับ เหลือ 399 เท่านั้นพี่ได้ RS ถ้าด้านท้ายเลอะพี่จะตกใจนะมันฝนมันตกแล้วให้เขาเอารถมาให้นะมันก็มีดีดดีดขึ้นไปบ้างนะตัวนี้จะได้เต็มเลยไหมกันชนหน้ากันชนข้างกันชนท้าย diffuser แล้วก็สปอยเลอร์หลัง รวมถึงเสาวิทยุแบบ Fin Shark นะสังเกตเหลี่ยมสันตรงประตูนะค่อนข้างแบบชัดเจนนะคันนี้ชัดเจนนะโลโก้ RS อยู่ครบนะไฟท้ายเป็น LED นะครับ diffuser เขาจะเป็นร่องๆแบบรีดลมได้ดีนะครับคันนี้ก็จะมีกล้องถอยในตัวมีใบปัดน้ำฝนด้านหลังนะไฟท้ายมันเป็น LED สลับหลอดไส้นะแต่สีสวยนะสีสวยแล้วดูเหลี่ยมสันตัวรถดิกริบเลยพี่คันนี้ท้ายเทยเดิมนะครับใครสนใจนะโทรได้เลย 096 535 5153 นะครับกับ Honda Jazz GK RS สีส้มคันนี้นะครับถ้าด่วนก็โทรเบอร์นะครับ 096 535 5153 นะพี่ ถ้าไม่ด่วนก็แอดไลน์ทิ้งไว้ก่อนได้นะครับ แล้วก็เพื่อพูดคุยรายละเอียดกันนะตัวเบาะของ Honda Jazz พับได้ 60 40 นะครับ ช่วงนี้จะเป็นที่เก็บของหมดเลยนะสำหรับ Honda Jazz ถ้าพับเบาะก่อนหน้านี้นานมากแล้วน่าจะเป็น 10 กว่าปีแล้วผมเคยใช้แจ๊สตัวแรก Jazz GD คันที่เป็นเล็กๆอ่ะโอ้โหขับสนุกมากคันนั้นเป็นเกียร์ธรรมดาโอ้โหขับดีมากขับสนุกนะแล้วก็เลิกใช้เปลี่ยนนะครับมาใช้รถกระบะแทนละนะเพราะว่าต้องบรรทุกคนเยอะขึ้นนะครับขนของอีกนะครับนะไมล์อยู่ 67,000ไมล์อยู่ 67,000ราคาอยู่ 399 พี่ดูหัวน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะครับ นี่แก้มขวานะครับน็อตไม่มีแกะน็อตไม่มีแกะซีลเซินทุกอย่างครบหมดนะครับตัวแผ่นกันความร้อนของ Honda Jazz ไม่มีมาอยู่แล้วนะ Honda เกือบทุกรุ่นเลยนะ ไม่มีมานะครับ Civic Accord ก็ไม่ค่อยมีนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรของเขานะเขาไม่มีมาอยู่แล้วนะครับเนี่ยโครงสร้างเดิมสวยห้องเครื่องเป็น 1,500 นะครับ iVTEC นะ Honda Jazz ไม่มีมาอยู่แล้วบางทีลูกค้ามาดูรถบอกว่าเอ้ยทำไมไม่มีรถทำอะไรมาหรือเปล่ารถเปลี่ยนอะไรมาหรือเปล่าจริงๆมันไม่มีมาตั้งแต่โรงงานละนะสำหรับตัว Honda Jazz นะครับก็ฝากไว้ด้วยพี่ 399,000 บาท